เดี๋ยวเราสรุปยอดเงินของเราเนี่ยเราโดนไป 3,100
EFM ศุกร์เปย์DAY
คุณรุดรู้ยังอุ่นมันใบ้แบบใบ้หนักมากเลยนะ300 บาทของคุณรุดเหลือแผ่นป้ายที่3และแผ่นป้ายที่4ค่ะ
3ครับ
เคยร่วมงานกับดีเจอ่องแองค่ะ
ครับศิลปินวงนี้แข็งแรงนะครับ
แล้วก็เคยเรียนที่อำเภอหาดใหญ่
วงนี้ชายล้วน
10 วินาทีไปค่ะ
5 คนไว้ดาว
ฉันบอกแล้วว่าทีแมนดาวไม่ได้มีแค่3
อ๋อเอาทีมแมนดาวมี5
วงมีนครับมีน
วงมีนค่ะหมายถึงราศีมีนน่ะเหรอคะ
ไว้ชื่อวงสิ
MEN มีนที่แปลว่าความหมาย
ทำ และวงความหมายเป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้องค่ะ ถูกสักทีแล้วคุณรุ้รับไป300 บาททีนี้ด้วยค่ะเลือกก่อน1 2หรือ5ดีคะ
5ครับ
5ครับ
เฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้ เคยคุยกับดีเจของ A-Time ถึง3 คน10 วินาทีเริ่ม
เนเน่ครับ
และเขาคนนั้นก็คือ
คือ
น้องเนเน่ถูกต้อง แล้วคราวที่แล้วได้ไปบ้างไหมตังอ่ะ
เดือนที่แล้วได้ไป500ครับ
เฮ้ยนี่ก็ได้500ป่ะ
500
เฮ้ยได้ไป1,000แล้วเนี่ย
คุณหนอนนี่ทำเป็นอาชีพเหมือนกันนะเนี่ย
คุณบอกเขาสิ
ได้จ้ะศิลปินท่านนี้นะครับเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของครูอ้วนมณีนุชด้วย
ชื่อเพลงแจ้งเกิดของเขาเนี่ยอยู่ในโหลแก้วนะคะแล้วก็คนที่ชื่อเหมือนศิลปินคนนี้เคยมงลงมาก่อน10 วินาทีคุณต้อย
เอาที่มั่นใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปนัดดาเรืองวุฒิแล้วกันค่ะ
ปนัดดาเรืองวุฒิมั่นใจหรือขโมยคำตอบใครคะ
แถวๆนี้นะคะ
<laughs> คุณต้อยคะคุณทำได้แล้วค่ะ
นี่
ขอบคุณมากๆเลยยินดีด้วยรับไปเลย
500 500
500ด้วย
เบอร์ 4ค่ะ
เอาเบอร์4นะ เขาบอกว่าศิลปินชายคนนี้ค่ะเคยกินเนื้อจระเข้ค่ะ10 วินาทีของคุณบีเริ่มค่ะ
พี่แดนค่ะ แดนวรเวท
ทำไมถึงเลือกแดนวรเวทคะ
มัน
เพราะว่า
นึกมาในหัว
ไอ้ดาวมันบอกว่าแฟนสวยใช่ไหมครับคุณบี
อะไรนะ มันเกี่ยวอะไรบอกว่าแกงส้มก็ได้แกง ทำไมหรอทำไมอ่ะ ฉันไม่สวยหรอไม่ชอบผมหน้าม้าหรอ คุณแดนกินเนื้อจระเข้เหรอวะ
ใช่เหรอวะดาว
เออ ตังมึงเลยตังมึงเลย
ถูกต้องนะคุณบีได้1,000
เฮ้ยเขาเป็นน้องสาวของเกิร์ลกรุ๊ปวงหนึ่ง
ศิลปินท่านนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับปลาหมึกสีแดงครับ
10 วินาทีไปค่ะ
โมเมค่ะ
โมเมไหนโดนัท
ชักกระดุกชักกระดิกกันเหรอโดนัทรู้จักปะ
รู้จักอยู่ค่ะ
ทำไมตอบโมเมบอกพี่สิ
เป็นน้องสาวเกิร์ลกรุ๊ป
เฮ้ยบ้า
อุ้ย
คิดไปเองเปล่า โดนเองแล้วนะ
700เป็นของโมเมค่ะ ฟังดีๆนะครับคุณนุ่นครับศิลปินคนนี้รักโลก
10 วินาทีไปค่ะ
ปาวลีเหรอคะ
ทำไมถึงเป็นปาวลีคะ
เดาค่ะ
เดาหรือลอกคะ
เดา
โอ้หัวเราะมีเลสนาอย่างนี้ลอกแน่นอนและปาวลีเป็นคำตอบที่ ขอบคุณคนใน YouTube นะคะ ถูกต้อง คุณนุ่นได้300ใช่ไหม
ค่ะ
300จ้ะ
ยินดีด้วยนะคะขอบคุณคุณนุ่นนะคะเดี๋ยวเราสรุปยอดเงินของเราเนี่ยเราโดนไป 3,100
เหมือนเป็นมาตรฐานแล้วว่าต้องแจกให้ประมาณ 3,000 ถึงจะรู้สึกดี
EFM ศุกร์เปย์DAY